สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจเลยทีเดียวนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับจากกรณีความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนะครับก็ทำให้ชาติในสหภาพยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาได้มีการวางมาตรการการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเรื่องของด้านพลังงานรัสเซียเองนั้นก็มีการตอบโต้โดยการส่งพลังงานให้กับทางด้านสหภาพยุโรปนั้นน้อยลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันโดยเฉพาะการปล่อยพลังงานผ่านท่อนอร์ดสตรีมวันนั้นเนี่ยครับก็เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ล่าสุดนั้นเนี่ยครับ เรื่องของพลังงานขาดแคลนก็กำลังเป็นปัญหาใหญ่ของสหภาพยุโรปแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะเจอปัญหาวิกฤตหนักขึ้นกว่าเดิมเมื่อทางด้านก๊าซพรอมบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียได้ออกมาประกาศนะครับว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครื่องอัดก๊าซเทรนหกสิบที่ใช้งานอยู่เพียงเครื่องเดียวในขณะนี้จะปิดซ่อมบำรุงเป็นเวลาอย่างน้อย สาม วันด้วยกัน เมื่อเสร็จสิ้นการทำงานและไม่มีความผิดปกติทางเทคนิคการขนส่งก๊าซจะกลับคืนสู่ระดับ สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตเต็มท่อส่งก๊าซทั้งนี้การซ่อมแซมทั้งหมดนั้นจะดำเนินการร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากซีเมนส์ผู้ผลิตในเยอรมนีนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านก๊าซพรอมนั้นแจ้งนะครับว่าท่อนอร์ดสตรีมวันนั้นจะต้องปิดซ่อมอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยเป็นเวลา สาม วันด้วยกัน ปริมาณก๊าซของรัสเซียที่ส่งไปยังสหภาพยุโรปผ่านท่อนอร์ดสตรีมวันลดลงเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับสูงสุดเมื่อเดือนที่ผ่านมาก๊าซพรอมชี้แจงว่าการที่ปั๊มก๊าซได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนั้นเนี่ยครับเนื่องจากว่าต้องใช้กังหันอย่างน้อยห้าตัวซึ่งขณะนี้ยังใช้งานไม่ได้หนึ่งตัวเนื่องจากว่ากังหันได้ถูกส่งไปซ่อมที่ประเทศแคนาดาและไม่สามารถนำกลับมาได้ในทันทีหลังซ่อมเสร็จเพราะว่ารัสเซียเผชิญการคว่ำบาตรแม้ว่าแคนาดายืนยันว่าต้องการส่งกลับเพื่อช่วยเหลือเยอรมนีแต่กังหันก็ยังชะงักอยู่จนในปัจจุบันนี้นะครับก็นี่เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้ทางด้านเยอรมนีนั้นต้องพิจารณานะครับในการที่จะเปิดท่อ Nord Stream ทู เพื่อให้ใช้งานมีการใช้เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับคลาส์ มุลเลอร์ซึ่งเป็นผู้ที่ควบคุมเรื่องของพลังงานในประเทศเยอรมนีนั้นเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าเยอรมนีนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะมีการเก็บกักก๊าซเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาวได้เพียงพอทำได้ดีที่สุดก็แค่สามในสี่ของความต้องการเท่านั้นและในช่วงฤดูหนาวนั้นเนี่ยครับทางด้านเยอรมนีอาจจะมีก๊าซใช้เพียงแค่สองเดือนครึ่งเท่านั้นแต่ว่านี่สถานการณ์นั้นอาจจะไม่ปกตินักเมื่อก๊าซพรอมนั้นบอกว่าพวกเขาจะหยุดส่งก๊าซอย่างน้อยอีกสามวันนะครับซึ่งก็อาจจะทำให้การเก็บก๊าซในแต่ละประเทศของสหภาพยุโรปเองนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THAInternews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันให้รับรู้รับทราบกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในสหภาพยุโรปว่าเวลานี้กำลังเจอวิกฤตด้านพลังงานอย่างหนักนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง THAInternews ด้วยครับ